พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค เริ่มเลยค่ะ
Oh no!
แม่เกศค่ะ
น้องบัวค่ะ
วันนี้แม่เกศกับน้องบัวนะคะ จะมาชวนทุกคนโยนโบลิ่งยักษ์ค่ะโยนโบลิ่งยักษ์มันก็จะดูธรรมดาไป วันนี้แม่เกศเลยมีให้เลือกค่ะ จับฉลากลูกบอลยักษ์โยนโบลิ่งบันได อยากรู้ไหมเป็นยังไง
ต้องกดไลค์กด subscribe ให้แม่เกดกับน้องบัวด้วยนะคะ
ค่ะ และสามารถติดตามแม่เกศได้อีกหนึ่งช่องทางที่ Facebook Fanpage Mommy Bua นะคะ ไปดูกันเลย ค่ะ แม่เกศนะคะจะมีลูกบอลอยู่สองลูกค่ะ นี่มีลูกนี้และลูกไหนคะ ลูกนี้
ลูกไก่ลูกชอบ
นี่
ลูกไก่เอก็
ค่ะแล้วเดี๋ยวแม่เกศกับน้องบัวจะมาโยนหัวก้อย โยนเหรียญ ถ้าใครได้หัวก็จะได้ลูกใหญ่ไป ถ้าใครได้ก้อยก็จะได้ลูกบอลลูกเล็กสีฟ้านี้ งั้นเราไปดูกันเลยนะ
น้องมันจะยอนใหญ่แล้วค่ะ
อ่ะโยนเลยค่ะ โยนลงพื้นนี่ อุ้ย อุ้ยน้องบัวได้หัว น้องบัวได้หัวก็ต้องได้ลูก
น้องมาต้องกิ้งไปไหม
กิ้งลูกใหญ่ไง น้องบัวบอกน้องบัวได้หัว น้องบัวต้องได้ลูกใหญ่ค่ะ
น้องมาต้องได้ลูกเล็ก
ลูกใหญ่ไง พร้อมยัง
โอเค
เดี๋ยวนะ ปล่อยลูกบอลมาให้โดนนะ
ต้องหมดไปนะ
ลงหมดไหม
เดี๋ยวหมด
ถ้าได้ ถ้าได้ลูกประสาทน้องบัวก็จะได้ ได้ลูกประสาท ลูกประสาทลูกเล็กลูกใหญ่
ลูกเล็ก
ลูกเล็ก อ่ะโอเคมาค่ะ งั้นโยนเลยค่ะ พร้อมยัง
อันนี้เหรอ
ใช่แล้ว น้องบัวพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค เริ่มเลยค่ะ
อยากเอาลูกใหญ่
เอาลูกเล็กก่อน อันนี้จะได้ลูกเล็ก อ่ะพร้อมยัง
เอาแล้ว
อ่ะเริ่ม ว้าย
ไม่ได้ไม่ถูก
ไม่โดนเลยคราวนี้
น้องมาต้องว่าต้องเอาอันนี้
โอ้ยโดนตรงนี้ก็โดนดี งั้นขึ้นไปใหม่ไปโยนใหม่ว่าจะได้ลูกเล็กลูกใหญ่
สาม
เออ จะโดนไหมอ่ะ ไหนบอกเพื่อนๆมีสีอะไรบ้าง โบลิ่งของเราอ่ะ โบลิ่งน้องบัวสีอะไรคะ
แม่เก่งโบ
blue
คูแล้ววันนี้ล่ะคะ
orange อ่ะน้องบัวบอกเพื่อนด้วยดิ orange
อันนี้
คืออะไรอ่ะ
purple
purple
อันนี้
สีอะไรอ่ะ
เหลือง
yellow
เฮ้ยสีจี
สี green เขียว แล้วขวดแรกสีอะไร
เขียว สีแดงแล้วก็แดง
red
เลด
อืม ถ้าได้ปราสาทน้องบัวก็จะได้ เอ้า ถ้าได้ถ้าได้ปราสาทน้องบัวจะได้ลูกเล็ก รูปอะไรเนี่ย
ได้ประสาท
โอ้โห ได้ปราสาทจริงๆด้วย เอานี่ปราสาท
น้องไปได้ลูกใหญ่
ปราสาทลูกเล็ก เอาให้โดนนะ อ่ะ พร้อมยัง ได้กี่อัน สามอัน
น้องว่าอยากได้สองอัน แม่ลูก น้องไป เอาให้มันดูอะไรเนี่ย มันหัวแม่ แม่อย่าเพิ่งโยนนะ
ไม่โยน เดี๋ยวรอน้องบัวจัดเสร็จก่อนไง
ถ้าหนูไม่จะเสร็จแม่แกะโยนได้เลยที่หนูมาจำสั่ง
โอเค คราวนี้แม่เป็นคนโยนใช่ไหม
โยนได้เลย
ยัง
บอก
พร้อมเหรอ ค่อยๆนะ
เฮ้ยตรงนี้มัน แต่ ลูกใหญ่ ต้องเอาลูกใหญ่มั้ง
เอา มา โยนมา
有有一起。
เหลืออีกชิ้นนึงทำไงอ่ะ เอ้า ทำงี้เลยเหรอ?